ดูแตงโมไอ้ไม่ใช่แตงโมมะละกอ
มะละกอ
มะละกอสวนน้องสวนคุณใหญ่ อันนี้มะละกอแขกแลน
ใช่ค่ะ
แขกแลนเนาะ
แขก
แขกแลนผสม พันธุ์ผสม
เป็นฮอลแลนด์ผสมแขกดำ
ฮอลแลนด์กับผสมแขกดำ ลูกเบลอเลย ใหญ่กว่าหน้าบ่าวเพชรอีก เนี่ย นี่ต้นตัวเมียมะละกอต้นตัวเมีย อันนี้ก็ตัวเมียต้นตัวเมียต้นตัวมีลูก
ฝั่งนู้นจะเป็นกระเทย
แล้วมาดูต้นกระเทยอันนี้ต้นกระเทยเหรอ
ใช่
กระเทยมันต่างกันยังไงกับต้นตัวเมีย ฮะ
ถ้าเป็นกระเทยมันจะลูกยาวๆถ้าเป็นตัวเมียลูกจะกลมๆสั้น
ตัวกลมๆสั้นๆก็คือตัวเมียอันนี้ตัวกระเทย
ๆใช่
อ๋อ แขกแลนด์เขาบอกเป็นพันธุ์ผสมของ ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ผสมแขกดำ
ผสมกับแขกดำ แล้วตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้ไม่มีค่ะเพราะจะคัดทิ้งหมดเลย
เอาตัวผู้จะไม่มีลูกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าต้นประมาณ
ฮะ
ใช่ค่ะคัดดอก
ต้นอะไรยังไงนะ
จะคัดดอกก็คือ
ต้นขนาดนี้
ดูดอก ต้นประมาณนี้แหละค่ะแต่ว่าอันนี้ยังไม่ออกดอกทีพอเขาออกดอกเราจะมาดูจากดอกเขาค่ะ
อ่าฮะ
ดอกเขาจะมีเกสรถ้าเกิดเราต้องดูเกสรเขาถ้าเป็นตัวเมียเกสรจะเป็นตูมๆออกมา
อืม
ถ้าเกิดเป็น กระเทยจะเป็นดอกล้อมรอบตรงกลาง
อืมอืม
ค่ะ
ก็ดูออกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นคือตัวผู้ตัวกระเทยใช่ไหมตัวเนี้ย
น่าจะใช่
น่าจะใช่กระเทยเขาบอกอาจจะนี้น่าจะใช่กระเทย ดูยังไงดอกมัน
นี่ค่ะกระเทยจะเป็นดอกบานๆแต่ถ้า
ฮะ
อันนี้กระเทยดอกมันจะบาน
ดอกมันจะบาน
บานแต่ถ้าเป็นตัวเมียมันจะตูมขึ้นมา
อ๋อมันจะตูมขึ้นมาดูตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวผู้มันจะเป็นก้านยาวๆออกมา
ใช่ค่ะ
ตัวนั้นคือตัวผู้ อ๋อเหรอ แล้วมันเป็นพันธุ์ของมันแบบตั้งใจเรียกหรือว่าเป็นอย่างนี้ขึ้นมาก็เรียกมันแบบกระเทยอะไรพวกนี้
อืมน่าจะใช่
วันนี้น้องกรีดก็พามาเที่ยวสวนมะละกอที่ชุมพรอำเภอปะทิวเนาะ
ใช่ค่ะ
สวนคุณใหญ่ สวนนายใหญ่
ส่วนนายใหญ่
สวนนายใหญ่อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ไปดูต้นนั้นดีกว่า ดูใหม่สิ มันจะเป็นตุมๆและเกสรมันจะโผล่ออกมาเนาะตัวเมียนะตัวเมียเป็นงี้เลยตัวเมียเกสรตัวเมีย น้องกรีน
น่าจะประมาณ10ได้ค่ะ
10 ไร่เฉพาะมะละกอนะ
ค่ะ แต่อันนี้จะมาขอที่เขาปลูก
มะละกอ อ๋อเป็นที่ของอีกคนหนึ่งแต่ที่ของตัวเองก็คืออยู่ตรง
ฝั่งทุเรียนกับสละค่ะ10
ที่ ฝั่งปลูกทุเรียนทั้งหมดเลย
ไร่เหมือนกัน
10 ไร่เหมือนกันอันนี้เป็นฝั่งทุเรียนอันนี้พามาดูทุเรียนก็ดูไปแล้ว โห
ค่ะต้นประมาณนี้ก็เริ่มคัดเพศได้แล้ว
โอเคฮะ
นี่ค่ะต้นประมาณนี้
ขนาดนี้จะคัดเพศได้เหรอ
ใช่ค่ะคัดเพศก็คือเราจะดูเราจะ ปีดอกของเขามาดูอันนี้คือตัวเมียค่ะ
ฮะ
ปีดอกของเขามาดูอันนี้คือตัวเมียเลย
นี่ตัวเมีย นี่ตัวเมียเลยรู้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้จะคัด
เพราะมันจะตุม
แล้วถ้าเป็นตัวผู้แล้วก็ตัดทิ้งเลยหรือว่ายังไง
ๆตัดทิ้งค่ะตัวเมียก็ถ้าเกิดว่าคู่ของเขาจะมีตัวกระเทยเราจะตัดตัวเมียทิ้งเพื่อให้กระเทยเนี่ยโตขึ้น
อ่าฮะ อ๋อหมายถึงว่ามันคู่กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าตัวกระเทยถ้ามีเป็นตัวเมียกับกระเทย
ใช่ค่ะอันนี้เป็นตัวเมียถ้าสมมติอันนี้เป็นตัวกระเทยเราก็จะตัดตัวเมียทิ้ง
แล้วตัด ต้องตัด อ๋อถ้ามันคู่กันกระเทยกับตัวเมียต้องตัดกระเทยทิ้ง
ตัดตัวเมียทิ้งค่ะ
เอาตัดตัวเมียทิ้ง
ค่ะเพราะว่ากระเทยลูกมันจะเยอะ
แล้วปลูกแสดงว่าปลูกทุกครั้งที่ก็คือปลูกไอ้ เป็นคู่กันเหรอ
ก็คือมันเราจะซื้อต้นกล้ามาเป็นถุงค่ะแล้วก็อยู่ที่มันก็เขาก็จะสุ่มมาเหมือนกับว่าต้นในถุงหนึ่งมันจะมีกี่ต้น
อ๋อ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 
ใช่บางทีมันก็งอกขึ้นมาอยู่ที่ว่าเขาเอาเมล็ดปลูก
อืม
ว่ามันขึ้นกี่เม็ดอะไรอย่างนี้
วันนี้ขอบคุณน้องน้องกรีนที่มาให้ คือเราซื้อมาเขาคือในถุงมันจะมีบางทีก็จะมีสองต้น
บางทีจะมีสองต้นสามต้นค่ะนี่เหมือนฝั่งนี้จะมีสามต้น
อ่าฮะ ฝั่งนี้อ๋อหมายถึงว่า
ถ้าเกิดมีกระเทยสองต้นแล้วก็เอากระเทยไว้คู่
อ๋อทำไมต้องเลือกกระเทยก็ระหว่างกระเทยตัวเมียไอ้กระตัวเมียกับกระเทย
ก็ ถ้ากระเทยลูกมันจะยาวยาวแล้วก็ใหญ่ค่ะเราจะขายได้ดีกว่าเขาจะซื้อมาก
กระเทย อ๋อคือลูกมันจะสวยกว่ายาวกว่า
ใช่จะสวยกว่า
อืม
จะขายได้ราคาดีกว่า
แต่ถ้ามีตัวเมียตัวก็ปล่อยต้นเดียวถ้ามีเฉพาะตัวเมียก็ปล่อยให้เขาเนี่ยโอ้โอ้ไปดูตัวนั้นดูตัวนั้น
เอาตัวเมียไว้
โอ้ดูดูดู โอ้ดูสิ
อันนี้มันโดนลมโดนฝนแล้วก็ล้ม
โอ้ มันก็ล้มเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่น่าจะเป็นตัวกระเทยนะตัวยาวๆเนี่ย เอาน้องไม่ใช่น้องกิฟน้องครีนน้องกิฟเป็นพี่สาวเขา
จีน
ที่อุตส่าห์มาเที่ยวชมสวนมะละกอเนาะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ใหญ่มาก ตัวเมียนะเนี่ย
ตัวเมียค่ะ